สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาของรายการที่นี่สมุทรสาครแล้วนะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมารู้เรื่องราวดีๆต่างๆ ในจังหวัดสมุทรสาครของเราให้มากขึ้น กับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในบ้านของเราค่ะ สถานที่ต่างๆที่น่าสนใจ รวมถึงบุคคลอันเป็นตัวอย่างที่จะนำแนวคิดมาประยุกต์ใช้กับเราได้นะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ ทางรายการนะคะจะขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับม้า ซึ่งเป็นสัตว์ที่อยู่กับคนมานานค่ะ และสายพันธุ์ของม้านะคะ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ โดยเฉพาะคอกม้าในเมืองไทยค่ะ ยังมีไม่มาก เพราะหากคิดถึงม้า ผู้คนส่วนมากนะคะ จะคิดไปถึงสนามแข่งขันม้าในกรุงเทพ หรือฟาร์มต่างๆ ในนครราชสีมา แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าที่จังหวัดสมุทรสาครของเราเองนะคะ ก็มีฟาร์มม้าอยู่ในจังหวัดด้วยค่ะ และที่นี่นะคะเป็นฟาร์มม้าที่สำคัญค่ะ และเป็นแห่งแรกแห่งเดียวในจังหวัดที่เปิดโอกาสให้เยาวชน และผู้ที่สนใจนะคะ ได้เรียนรู้การขี่ม้าแบบถูกวิธี ซึ่งฟาร์มม้านี้นะคะจะอยู่ที่ไหนและมีสายพันธุ์อะไรบ้าง เราไปติดตามรับชมพร้อมกันได้ค่ะ กับรายการที่นี่สมุทรสาครสัปดาห์นี้ค่ะ
Well, life on the farm, I kinda laid back, ain't much an old country boy like me can't hack. Early to rise, early in the sack, I thank God I'm a country boy. Well, a simple kind of life never did me no harm, raising me a family and working on
คุณผู้ชมครับเพื่อให้ทราบ เรื่องราวเกี่ยวกับฟาร์มม้ามหาชัยครับที่เป็นแห่งแรกแห่งเดียวที่มีการเปิดสอนในจังหวัดสมุทรสาครของเราครับผมได้เดินทางมาบริเวณตลาดนัดต้นสน
Days are all filled with.
หรือบริเวณหลังร้านกระท่อมคนเมืองนะครับเพื่อมาทราบเรื่องราวเกี่ยวกับม้า ที่มีอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครของเรานะครับและผู้ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับฟาร์มม้ามหาชัยครับก็อยู่ข้างๆผมครับก็คือคุณอำนาจมารกุลครับหรือคนแถวนี้เขาเรียกจะรู้จักกันว่าพี่หนุ่ยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมต้องรบกวนถามพี่หนุ่ยนิดนึงครับในส่วนของทำไมถึง คิดที่จะทำฟาร์มม้าในจังหวัดสมุทรสาครของเรารวมถึงจะเปิดสอน ให้เกี่ยวกับคนมารู้จักม้าครับเป็นเพราะอะไร
ครับคือในเบื้องต้นเนี่ยผมดูแล้วในจังหวัดเราเนี่ยคือ ถ้าเกิดต้องการจะไปเที่ยวต้องการจะสัมผัสกับม้าบ้างอะไรบ้างเนี่ยคือต้องไปต่างจังหวัดไปเขาใหญ่ไปลาดลีคือหลายๆที่เนี่ยคือต้องเดินทางไกลๆอย่างเงี้ย พอดีเผอิญผมเนี่ยมีความชอบเกี่ยวกับม้าอยู่แล้วก็คือไหนๆเรามีอยู่แล้วปุ๊บเราก็อยากจะเออมาทำประโยชน์ว่าคือให้
ครับ
พี่ๆน้องๆชาวสมุทรสาครเนี่ยได้มาสัมผัส กับม้าได้มาเรียนรู้ วิถีชีวิตของเขาอะไรของเขาได้มาได้ทดสอบทดลองขี่โดยเรามีครูฝึกของเราคอยดูแลเรื่องความปลอดภัยให้
ครับนั่นเป็นที่มาในส่วนของมาทำฟาร์มแต่จริงๆในการลงพูดกันตรงๆว่าลงทุนเกี่ยวกับม้าเนี่ยค่อนข้างจะสูงมาก
สูงครับแต่ว่าคือเรามันเป็น เป็นใจรักตั้งแต่เด็กๆอะครับเป็นชอบชอบชอบม้ามากตั้งแต่เด็ก
อ๋อตอนตอนที่แรกคือว่าเห็นม้าแล้วประทับใจเลยก็เลยเป็นความชอบส่วนตัวเลยคิดที่จะมาทำฟาร์ม
ใช่ครับ ใช่
ม้าที่ที่
When the work's all done and the sun's
มหาชัย
ครับ
setting low, pull out the fiddle and rosin up the bow. Kids are all asleep, so I keep it kinda low. And thank God I'm a country boy. I'd play solid good and all day if I could, but the Lord and my wife wouldn't take it very good. So I fiddle when I can, work when I should, and thank God I'm a country boy. Well, I got me a fine wife, I got me old fiddle. When the sun's coming up, I got cakes on the griddle. Life ain't nothing but a funny, but a riddle. Thank God I'm a country boy. Woohoo!
เมื่อในเมื่อมีม้าเข้ามาแล้วนะครับในฟาร์มของของพี่หนุ่ยเองเนี่ย ลงม้าสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ก็ที่เห็นเห็นอยู่ก็จะมี Thoroughbred มีเป็น Quarter แล้วก็จะเป็นม้าจะเป็นลูกครึ่ง
ม้าลูกครึ่ง
ครับผม
ก็คือมีเชื้อสายที่เกิดไทย
ใช่ครับที่เกิดไทยเป็นลูกผสม
ในก่อนที่จะเข้ามาในส่วนของม้าเนี่ยต้องไปศึกษาเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงม้าเยอะไหมครับพี่
อ๋อก็ พักหนึ่งอะฮะได้ไปมีรุ่นพี่อยู่ที่โบนันซ่าอยู่แล้วก็ไปเรียนรู้กับเขา แล้วก็ไปดูการดูม้ามีวิธีการดูม้าอะไร แล้วก็รวมถึงทักษะ การขี่การอะไรด้วยที่โบนันซ่าที่เขาใหญ่
อ๋อก็เลยเป็นมูลเหตุที่ว่าจากจุดนั้นไปเรียนรู้เกี่ยวกับม้าก็เลยต้องเขาเรียกพูดตรงๆว่าซื้อม้าแล้วลงทุนม้าเข้ามาอยู่ที่จังหวัดของเรา
ครับ ครับ
ตอนแรกคิดแค่ว่าจะทำแค่เฉพาะฟาร์มเลี้ยงเฉยๆแล้วทำไมไปไปมาถึงคิดที่จะเปิดสอนให้เกี่ยวกับเยาวชนหรือผู้ที่สนใจเกี่ยวกับทางด้านนี้
ครับ อ๋อคือบางทีเราเห็นว่าบางทีแบบ ช่วงปิดเทอมบ้างอะไรบ้างนะเด็กเด็กอะไรเงี้ยบางทีผู้ปกครองเนี่ยมีเวลาก็คือมันจะได้มันจะได้เขาเรียกว่าได้ผลประโยชน์ทั้งสองอย่างเลยคือผู้ปกครองก็สามารถได้ใกล้ชิดกับเด็กๆด้วยดีมันจะปล่อยให้เด็กเยาวชนไปขี่มอเตอร์ไซค์แว้นบ้างอะไรบ้างเนี่ยคืออย่างเงี้ยผู้ปกครองมีเวลาอยู่กับบุตรหลานของทุกคนได้พาลูกมาฝึกลองขี่ม้าดูแล้วก็เป็นการออกกำลังกาย
อ๋อครับเพราะว่าการขี่ม้าเป็นกีฬาชนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่จริงๆถ้าเกิดว่ามองมองในมุมมองของผมในส่วนของที่จังหวัดสมุทรสาครเราเองเนี่ย เป็นสถานที่ที่ไม่คิดว่าจะมีฟาร์มม้าเกิดขึ้น และเปิดสอนให้ได้ได้สัมผัสเกี่ยวกับม้าจริงๆ เป็นในความรู้สึกของผมเลยว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากแต่ พอในเมื่อการพิเศษเงี้ยในการลงทุนที่จะทำเนี่ยมันผมพูดตรงๆว่ามันก็ต้องสูงตามแน่นอน อย่างนี้คุ้มเหรอครับพี่
มันที่เราทำนี่คือเราไม่ได้หวังในเรื่องในเรื่องกำไรหรืออะไรอย่างนี้นะครับคืออยากจะให้ทุกคนได้มาสัมผัส กับม้าอะไรอย่างนี้มากกว่าครับไม่ได้มองเป็นในเชิงธุรกิจไม่ใช่
อ๋อก็แค่อยากให้ดึงดูดในส่วนจุดเด่นของของดีที่เกิดขึ้นในจังหวัดของเรา
ใช่ครับ
โดยเฉพาะม้านี่แหละ
ครับ
เพราะว่าไม่มีใครทำแล้วไม่และทำแล้วไม่เหมือนใครด้วย อย่างที่ทราบที่พี่หนุ่ยบอกว่าเรามีไม้สายม้าสายพันธุ์อเมริกันเข้ามาอยู่ที่นี่อย่างนี้ผมรบกวนคุณพี่พาผมไปชมในสายพันธุ์ที่พี่มีอยู่ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ตอนเข้ามานะฮะคุณผู้ชมก็จะเห็น ก่อนเข้าฟาร์ม ของฟาร์มม้าที่นี่นะฮะก็จะเห็นในส่วนของรถลาก ที่นี่เสน่ห์มากครับอันนี้เอามาจากที่ไหนพี่
ตัวนี้ผมสั่งนำเข้ามาครับคือขึ้นใส่ฝากู๊ดตู้คอนเทนเนอร์มาครับตัวนี้มาจากเท็กซัส
อันนี้ของเท็กซัส
ใช่ครับ
อันนี้คือเอาสำหรับเทียมม้าโดยแท้
ใช่ครับ
อ๋อใช้งานได้จริงไหมครับ
ใช้งานได้จริงครับ
อ๋อแสดง
มีอุปกรณ์หมด
แสดงว่าแต่ว่าของที่นี่ยังเอาเอามาใช้เพื่อประดับก่อน
ใช่ครับ
แต่ว่าอนาคตค่อยว่ากัน
ครับ
นี่เข้ามาตอนนี้เห็นที่มาตัวนี้ก็คือสายพันธุ์จากอเมริกัน
ตัวนี้เป็นใช่ครับตัวนี้เออเป็น quarter ครับ
ควอเตอร์
ครับอันนี้ม้าประมาณห้าปี
ห้าปีอะครับ
ห้าปีครับตัวนี้ห้าปี
อ๋ออันนี้แสดงว่าขึ้นเครื่องบินมาเลย
ขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องมาครับขึ้นเครื่องมาพวกนี้ต้องมีพาสปอร์ตต้องผ่านการตรวจเลือดด้วย อายุม้าก็ประมาณยี่สิบปี
อ๋อ
ยี่สิบปี ห้าปีนี่เหมือนม้ารุ่นๆเหมือนฝรั่งอะครับ
อย่างเข้ามาเนี่ยครับยังดูแลรักษายากไหมครับม้าพันธุ์นี้
ก็ จะ จุกจิกนิดนึงครับไม่เหมือนไม่เหมือนม้าไทยการปล่อยอะไรเงี้ยคือเราจะต้องปล่อยแปลงจริงคือเราจะไปล่ามไว้ไม่ได้พวกนี้ถ้าเป็นม้าไทยจะสามารถจะปล่อย คือจะไปไหนก็ไปได้เลยอะไรเงี้ยแต่แต่เป็นพวกม้าสายพันธุ์นอกอย่างเงี้ยคือเราต้องอยู่ต้องดูอะ เหมือนเราเลี้ยงพวกหมาฝรั่งอะไรเงี้ยพี่มันจะจุกจิกกว่ากันหน่อยแต่ก็ไม่ได้ยุ่งยากมากนะครับ
ทำไมตัดสินใจถึงจะเลี้ยงม้าสายพันธุ์แท้จากต่างประเทศไม่เลี้ยงผสมอย่างในไทยเป็นเพราะอะไร
จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนตัวของผมเองเนี่ยก็คือถ้าเป็น ม้าไทยเนี่ยผมเคยไปขี่แล้วมันจะตลกอะครับมันมันมันดูไม่ได้สง่าราศีตัวมันเล็กแล้วเราเป็นคนตัวใหญ่อย่างเงี้ยครับ
อ่ะฮะ
แต่ม้าสายพันธุ์ต่างประเทศเนี่ยพวกนี้ม้าจะสูง
อ๋ออย่างนี้เห็นใกล้ๆ
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบความสูงของผมนี่ตัวเขาประมาณหัวผมเลย
ครับ
ตอนแรกบางครั้งคิดว่าม้าตัวโตอย่างนี้น่ากลัว
ใช่
จริงๆก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ
ใช่ครับถ้ามาสัมผัสจริงๆจะรู้ว่าเขาไม่มีอะไรเลยครับพวกนี้จะเชื่องมากม้าทุกตัวฝึกมาทุกตัวแล้วครับ
อ๋อก่อนมาถึงพี่เขาก็ฝึกมาแล้วระดับหนึ่ง
ฝึกมาแล้วครับ มาก็ฝึกมาเรียบร้อย
อย่างนี้ก็อย่างที่เห็น ตรงนี้คือคุณครูที่ที่
ใช่ครับ เป็นครูฝึกที่คอยดูแลอยู่ที่นี่ครับ
แสดงว่าในส่วนของเด็กๆที่จะมาเรียนก็จะเจอคุณครู
ใช่ครับ
ท่านนี้เป็นคนดูแล
ใช่ครับ ก็คือในเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดว่ายังไม่มีโอกาสได้มาเรียนเนี่ยก็คือเข้ามาได้เลยมาสัมผัสกับม้ามาเรียนรู้อยู่กับม้า
เข้ามาอย่างลักษณะผมที่เข้ามาแล้วก็สามารถ
ใช่ครับมาสามารถจับลูบเขาอะไรเขาเนี่ยคืออย่ากลัวอย่างเดียวครับม้าเนี่ยถ้าเกิดเราจะจับเนี่ยเราจับเลยถ้าเรามายึกยักยักปุ๊บเนี่ย
อย่ายืดใช่ไหม
ใช่ครับม้าเขาก็ระแวงเราเหมือนกันถ้ายึกยักเนี่ยเขาก็จะมีอาการยึกยักแต่ถ้าเกิดจับคือเราจับแล้วก็ลูบเขาเลยสัมผัสเขาเลยเวลาเขามาดมเนี่ยเขาไม่ได้กัดหรืออะไรครับคือเขาก็ต้องการสัมผัสกับกลิ่นเราเหมือนกัน
อ๋อเขาก็อยากรู้ว่าเราคือใคร
ใช่ครับ
อ๋อถ้าอยากกลัวอย่างเดียว
พวกนี้จะเป็นใช่ครับเขาจะเขาจะจำกลิ่นได้ครับ
อ๋อครับ อันนี้พออาบน้ำอาบน้ำก็จะเห็นเนื้อเนื้อของเขาแต่จริงๆตัวนี้คือสีขาว
สีขาวครับสีขาว
ชื่ออะไรครับตัวนี้
ตัวนี้ชื่อไซเบอร์ครับ
ชื่อไซเบอร์ นะฮะยังมีตัวอื่นอีกใช่ไหมครับ
มีครับ
เมื่อเดินเข้ามาในคอกก็จะเห็นอีกตัวหนึ่ง ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตัวนี้สายพันธุ์เดียวกันกับตัวเมื่อกี้หรือเปล่า
อ๋อคนละสายพันธุ์ครับ ตัวนี้เป็น Thoroughbred นะครับเป็นเป็นสายพันธุ์ม้าแข่งเลยครับตัวนี้
มาที่ไป ที่เขาวิ่งแข่งกันมีจ็อกกี้ขึ้นแล้วก็ใช้ความเร็ว
ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ครับตัวนี้สายพันธุ์ม้าแข่งเลย สำหรับคนที่ชอบความเร็ว
แล้วตัวนู้นนะครับ
อ๋อตัวนู้นมันจะเป็นม้าขี่เล่นของเมืองนอกเป็นพวกม้าสไตล์คาวบอยมากกว่า
อ๋อขี่ชิวๆ
ใช่ครับขี่ชิวๆ
แต่ถ้าเกิดว่าต้องการความเร็วนิดนึงก็จะเป็นตัวนี้
ต้องการความเร็ว ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าของพี่ต้อง support ให้กับคนที่ จะเข้ามาชมและได้เห็นแต่ละสายพันธุ์ด้วย
ครับ
ตัวนี้จะเป็นม้าแข่งนะครับ สีเขาจะแบบ ดำเนียนมาก เขาไม่ใช่ว่าเป็นสีดำใช่ไหมพี่
สีดำอ๋อจะออกเป็นเขาเรียกสีเม็ดมะขาม
อ๋อ
ไม่ถึงกระดำเลย
อย่างเขาอย่างที่เห็นตรงหน้าเนี่ยก็คือว่าการอะหญ้าอย่างเงี้ยถ้าเป็นสายพันธุ์เมืองนอกเนี่ยหญ้าเขาต้องเป็นหญ้าเฉพาะด้วยไหม
อ๋อมัน ไม่จริงๆแล้วมัน มันก็ไม่ไม่จำเป็นไม่จำเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้คือเราก็ให้หญ้าสดด้วยแล้วก็จะเป็นหญ้าแห้งเป็นแพงโกล่าแต่คือเราจะให้กินเป็นเวลาเหมือนกันเพราะถ้าเกิดเรากินมากๆคือเวลาม้ามันอ้วนมากเนี่ย มันก็ไม่ดีเหมือนกันครับมันจะทำเหมือนมันก็จะขี้เกียจด้วย
อ๋อกินเยอะไปก็ไม่ดี
ไม่ดี
เขาอยู่รวมกันได้นะครับในลักษณะนี้
เอ้สองตัวนี้คือตอนเรียบร้อยแล้วนะครับตอนเรียบร้อยแล้วคือเขาจะนิ่งถ้าไม่ตอนกันจะอยู่ไม่ได้
อ๋อเข้ามาที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นลูกม้า
ครับ
ลูกม้านี่ผสมเองที่นี่เลยครับ
ผสมที่นี่ครับ
อ๋อเกิดเองด้วย
เกิดเองครับเกิดที่นี่เลย
อย่างนี้ลูกม้านี่กี่เดือนครับ
อ่าอันนี้ออกมาผมไม่แน่ใจหลังเข้าพรรษาเนี่ยฮะหลังเข้าพรรษานี่วันเดียว เอ้ยหลังเออหลังเข้าพรรษาวันเดียวไอ้ตัวนู้นออกวันเข้าพรรษาปีที่แล้ว
อ๋อ ทำไมลูกม้าถึงขนเขายังมีขนอยู่ที่ตัวเยอะครับ
ใช่ใช่ฮะอันนี้ไม่ยังเป็นขนลูกม้าอยู่ครับมันยังไม่สะบัดขนออกเพราะถ้าเกิดสะบัดขนออกลูกขนมันจะเรียบแล้ว
ฮะ ตัวที่เป็นเขาเรียกว่าลายด่างนั้นสายพันธุ์อะไรครับพี่
อันนี้เป็นม้าไทยครับเป็นลูกผสม
อ๋อลูกผสม
ใช่ครับ
กับม้าไทย
ใช่ครับ
แต่จริงๆที่จริงตัวตัวม้าเองก็ไม่ใช่ม้าไทยจ๋าแต่ว่าก็คือว่าเขาเกิดในไทยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อก็จะมีให้เห็นนะครับหลายตัวมีลูกม้าด้วย ลูกม้าอย่างเงี้ยเด็กๆสัมผัสได้ไหมครับเขาตื่นไหมครับ
ได้ครับชอบเล่นอันนี้สองตัวยิ่งเฉพาะสองตัวนี้ชอบเล่นนะ
อ๋อ
ชอบมาเล่นอยู่กับเด็ก
ถ้าเด็กๆไม่มาเรียนขี่ก็ลองมาสัมผัสกับลูกม้าได้หรือม้าโตลักษณะนั้นถ้าถ้าเกิดคุณไม่กลัวม้าโตก็ลองมาสัมผัสได้แต่ถ้าเกิดเป็นม้าเล็กๆลักษณะนี้ ก็จับได้เหมือนกัน
จับได้เหมือนกันครับเล่นได้เหมือนกันเพราะที่นี่เชื่องทุกตัวครับจับได้เลย
ที่นี่เบ็ดเสร็จแล้วม้าอยู่ประมาณกี่ตัวครับพี่
เจ็ดแปดตัวครับ
มีเพาะพันธุ์เองได้ด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ
อย่างที่เห็นลูกม้านะครับสองตัวก็เป็น สายพันธุ์ที่เกิดที่นี่นะฮะ ถ้าใครอยากจะมาสัมผัสม้า ก็มาสัมผัสได้ทั้งทั้งลูกม้าด้วยแล้วส่วนของม้าโตได้ แต่ถ้าเกิดว่าผมอยากจะขี่แล้วล่ะพี่ ผมต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
อ๋อก็คือทางเราเนี่ยจะมีอุปกรณ์ safety ไว้ให้นะครับถ้าเกิดว่าถ้าเกิดท่านใดมีอยู่แล้วเนี่ยก็คือสามารถนำมาเข้ามาเดินได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยทางเราก็จะมีหมวกมีเป็นรองเท้าบูท
โดยเฉพาะเพราะว่าเวลาขี่ม้าก็ต้องใช้อุปกรณ์สำคัญเหล่านี้อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
เมื่อกี้พี่บอกว่าในส่วนของมีอุปกรณ์ก็คือหมวก มีรองเท้ารองเท้า safety โดยเฉพาะที่สำคัญทางนี้ก็จะมีอานเฉพาะเฉพาะรุ่นอีก
อานใช่ครับ เฉพาะตัวด้วยครับ เพราะอานเนี่ยมันจะจำกัดระดับไซส์ของม้าด้วยเพราะก็คือมันจะ save ม้าด้วยครับเพราะบางทีการที่เราวางที่หลังเขาเนี่ยบางทีก็อาจจะมีอาการเจ็บได้อะไรได้
วางเพียวๆไม่ได้ต้องมีลักษณะนี้อีก
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออันนี้เฉพาะม้าที่เป็นไซส์ใหญ่แล้วก็จะมีม้าที่เป็นไซส์เล็กที่สามารถขี่ได้อีก
ใช่ครับ ใช่ครับ
รวมถึง รองเท้าและหมวกแต่ละไซส์ถ้าถ้าสมมุติว่าผมมาเรียนเนี่ยผมต้องไปจ่ายค่าในส่วนของหมวกและรองเท้าอีกไหมครับพี่
อ๋อไม่ต้องครับไม่ต้องทางเรามี support ให้อยู่แล้วครับ
อย่างถ้าเกิดผมไม่กล้าที่จะขี่อะพี่ผมแค่มายืนเตะท่าถ่ายกับม้าเสียตังค์ไหมครับพี่
อ๋อไม่ครับไม่ครับยินดีครับยินดีครับยินดีเลย
ไม่เหมือนกัน ทำไมพี่ใจดีขนาดนั้นนะพี่
อ๋อก็อยากให้ก็บอกแล้วครับจุดจริงอยากจะเป็นเป็นจุดแนะนำ เป็นจุดเที่ยวอีกสักที่หนึ่งของจังหวัดสมุทรสาครเรานะครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางเลือกใหม่ที่อยู่ในใจกลาง เมืองมหาชัยเลยนะครับในจุดนี้
ครับผม
Almost heaven, West.